สวัสดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับผมเช่นเคยนะครับ บ้านนนท์แหละครับนนท์มาคนี่นะครับผมก็ วันนี้นะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันศุกร์นะครับ ก็เป็นวันหยุด ของ วันแรงงานนะครับของทุกๆท่านนะครับบางท่านก็อาจจะทำงานนะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะได้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับการหยุดวันหยุดวันนี้นะครับกับวันพักผ่อนนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะครับ ก็วันนี้นะครับบ้านนนท์นะครับนนท์มาคนี่นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะพาทุกท่านมารีวิวบ้านนะครับ พามาชมบ้าน ของเดอะมาร์โคนีของเรานะครับผม ก็วันนี้นะฮะจะเป็นบ้าน เดี่ยวนะครับ มานอกพื้นที่ของระยองนิดหนึ่งก็คือตอนนี้บ้านหลังนี้อ่าวันนี้เราจะพามาอยู่ที่จังหวัด สระแก้วนะครับ ก็ห่างระยองประมาณสักสามร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ เมื่อเช้าก็เดินทางมาช่วงเช้าประมาณสัก เก้าโมงนะครับ โดยประมาณนะครับแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะครับ เดินทางตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเกือบเกือบบ่ายก็ตอนนี้ถึงใกล้ๆ อันนี้อยู่ในผมมาเดินทางมาถึงบริเวณสระแก้วแล้ว ก็ตอนนี้อยู่ที่ตำบลท่าเกษมนะครับ บ้านบ้านหมู่บ้านท่าเกษมนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะพาไปชมบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางวานะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ มีสองหลัง นะครับผมก็ไม่ได้มานานแล้วให้ช่างเขา ทีมช่างของเรานะเรโนเวทบ้าน ก็วันนี้ก็ได้โอกาสที่จะเข้ามา มาดูแลนะครับ มาดูบ้านเนาะดูความคืบหน้าของบ้าน นะครับ แล้วก็จะมารีวิวความคืบหน้าของตัวบ้านที่เราปรับปรุงให้ใหม่ครับ ให้แก่ลูกค้าของเรานะครับ ก็หมู่บ้านปณิธานนะครับ ผมอยู่ตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็บริเวณนี้เองเนี่ยจากที่ได้สำรวจรอบๆหลาแล้วนะครับ บริเวณเนี้ยหมู่บ้านอ่า หมู่บ้านท่าอ่าปณิธานนะครับ เป็นทำมันอยู่ใจ ใจกลางเมือง ของตัวอำเภอสระแก้วเลยนะครับ ก็คือหามีบริเวณของตัวหมู่บ้านเองเนี่ย อ่าเข้าออกได้สองได้หลายทาง ถ้าเทียบจากตัวระยองเองเนี่ย มันจะเหมือนอ่าเส้น อยู่ระหว่างเส้นทับมาครับ มันจะมีเส้นสุขุมวิทกับเส้นที่เป็นเส้นสามสิบหกเนาะ อันนี้ก็จะขนานกันเข้าออกได้สองทางนะครับ แล้วก็ อ่าเข้า อยู่ห่างจากตัวของอำเภอเองเนี่ยเช่นโรงพยาบาลนะครับ โรงแรมเซเว่นตลาดนะครับ แล้วก็พวกห้างต่างๆบิ๊กซีแมคโครโลตัสเนี่ย อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักห้ากิโลเมตร ขับรถประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีครับ ก็เดินทางถึงแล้ว แล้วก็
สวัสดีค่ะ
เข้าออกได้หลายทางนะครับผมก็บริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ โอเค
อ่าสายเลี่ยงเมืองนะครับของท่าเกษมนะครับผมของตัวจังหวัดสระแก้วครับคือด้านหน้าวิ่งตรงไปเนี่ยจะออกตัวโรงเกลือได้นะฮะ ก็หมู่บ้านเนี่ยห่างจากโรงเกลือประมาณสักสามสิบกว่ากิโลเมตรประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ จากตัวแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอสระแก้วเองอยู่ประมาณสักไม่เกินไม่เกินสิบกิโลเมตรนะครับขับรถประมาณยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านของ อ่าสวัสดิการทหารนะครับทำว่าหมู่บ้านก็ น่าอยู่ครับเรียบร้อยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ตัวบ้านกันตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูด้านหน้านะครับผม อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีครับท่านนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านท่าเกษมนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ จะพาไปรีวิวนะครับชมความคืบหน้าของบ้าน ของเรานะครับที่หมู่บ้านปณิธานตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับเรามีสองหลังนะครับปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยก็ตอนนี้ด้านหน้านะครับถ้าเรามาจาก อ่าทางสี่แยกสระแก้วตรงนู้นอ่าตรงนู้นนะครับรถประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับก็ วิ่งมาเรื่อยๆสังเกตป้ายซ้ายมือนะครับด้านหน้าสีขาวๆจะเขียนว่าบ้านท่าเกษมครับแล้วก็มีมุมขวาบนมุมซ้ายบนจะเป็นป้ายรีสอร์ทท่าเกษมนะครับก็ขับมาประมาณห้ากิโลเมตรให้ชะลอรถแล้วชิดซ้ายนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในหมู่บ้านกันนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับผมเองก็ ไม่ได้มา ให้ช่างทำงานประมาณสักสามสามอาทิตย์แล้วฮะตั้งแต่เกิดวิกฤตของโควิดเนาะเรา อ่า มีการคำสั่งให้หยุดการเดินทางนะครับก็เราก็ไม่เดินทางมานะฮะ เพื่อให้ให้ปลอดภัยกับทุกท่านนะครับทุกๆคนนะครับแล้วก็ ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับตัวนี้ก็อันนี้พอเลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่ของตรง เมื่อสักครู่ลงมานะเลี้ยวซ้ายลงมาก็วิ่งตามทางเข้ามานะถนนตรงนี้กว้างอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับรถสวนได้นะครับ เป็นถนน ที่จะวิ่งตัดไปขนานถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นถนนหลักเหมือนเส้นสุขุมวิทในตัวเมืองนะครับตัวนี้ ก็เข้ามานะขวามือจะเป็นรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทท่าเกษมนะครับตรงนี้ ก็มีห้องเช่าอยู่ นะครับนะฮะมีประมาณสองสามรีสอร์ทติดๆกันเลยครับตอนนี้ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมใช้ความเร็วสักประมาณยี่สิบนะครับ ก็ถนนอาจจะขรุขระนิดนึงนะครับภาพอาจจะมีสั่น นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบ้านพร้อมๆกันเลยนะบริเวณนี้เองนะฮะก็สังเกตเสาสองข้างทางก็ จะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีหมู่บ้าน อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเข้าไปในเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นหมู่บ้านข้างในค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่กลาง ใจกลางของตัวอำเภอเมืองนะครับผมเข้าออกได้หลายทางแล้วก็อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแล้วนะครับก็เลี้ยวขวาปุ๊บก็ จะเห็นหมู่บ้านนะสังเกตจะมีจะมีป้ายหมู่บ้านนะฮะ นะฮะถ้าตรงไปด้านหน้าเนี่ยจะไปทะลุถนนสุขุมวิทเส้นของสระแก้วนะครับก็จะอยู่ใกล้เรื่องของโรงพยาบาลเซเว่นโลตัสสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องการตลาดต่างๆแล้วก็สถานีอนามัยนะครบเลยนะฮะ วิ่งตรงไปมาสักครู่นี้ประมาณสัก สามสองไม่ถึงกิโลประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็ถึงเลย นะฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตอนนี้เองก็อยู่ในเส้นทางของ ทางเข้าหมู่บ้านปณิธานแล้วครับก็จะเห็นนี่ฮะป้าย หมู่บ้านปณิธานนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นหมู่บ้านสวัสดิการของทหารนะครับเป็นรอสิบสองรอนะครับตัวนี้เป็นหมู่บ้าน ขนาดใหญ่นะครับมีการจัดการอย่างดีนะฮะสังเกตจากถนนหนทางนะครับ อ่าถนนตรงนี้กว้างหกเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับก็อันนี้เป็นหมู่บ้าน อ่า ขนาดใหญ่แล้วก็สร้างมาค่อนข้าง นานพอสมควรแต่ว่าดูสภาพสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยตัวบ้านเอง แล้วถนนหนทางเองนะครับเนี่ยครับข้างทางนะครับมีการปรับปรุงนะฮะ รั้วอลูมิเนียมทั้งหลังนะครับก็คืออยู่กันแบบ ปลอดภัยนะครับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะปลอดภัย นะครับ เป็นหมู่บ้านทหารด้วยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆก็เข้าจากหมู่บ้านมาสักครู่นะครับเราวิ่งตรงไปเรื่อยจนสุดซอย นะฮะแล้วก็ เลี้ยวขวานี่ครับก็อันนี้เป็นหลังหนึ่งบ้านของเรานะครับ ขวามือนะครับที่มี อ่านี่ครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนิดอ่าหลังนี้นะฮะหลังนี้เป็นบ้านของหลังหนึ่ง บ้านของเราหลัง โทษนะครับ อ่า โอ้ว้าวเลยนะฮะจากบ้านเดิมๆใกล้เคียงกันครับสังเกต ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเป็นบ้านที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับของบ้านเจ้าของอยู่เองนะฮะแต่บ้านขวาของเราเนี่ยเป็นการปรับปรุงใหม่ นะครับ ครับนี่ครับบริเวณนี้หลังนี้ ขวามือครับ โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบ้านนะครับเรามีสองหลังนะครับตรงนี้ เรามีบ้านที่เราปรับปรุงแล้วสองหลังนะครับ ด้านขวามือด้านหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปชมบ้านกันนะครับตอนนี้ถึงแล้ว นะครับผม สักครู่นะครับขออนุญาตนะฮะก็ เดี๋ยวลองไปชมบ้านกันนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับการรับชมนะครับโอเคตอนนี้ก็เรามาถึง บริเวณหมู่บ้านแล้วครับก็ในนี้เป็นหมู่บ้านปณิธานนะครับขนาดห้าสิบตารางวานะครับ มีสองหลังนะครับอ่าหลังนี้ เป็นหลังแรกที่เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยไม่ได้เข้ามา อ่าประมาณสักสามอาทิตย์ได้แล้วนะครับก็หลังนี้เนี่ยปรับปรุงเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้มากกว่าสองคันนะมีการต่อเติมปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยนะครับตัวบ้าน ก็อย่างที่เห็นเลยนะสภาพเดิมเนี่ยเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำอ่าสภาพ อ่าเดี๋ยวผมไม่ทราบสภาพก่อนปรับปรุงจะเป็นบริเวณคล้ายๆด้านด้านหน้าที่ผมวางแผนกล้องให้ทุก ให้ทุกท่านได้อยู่นะครับ ก็ อันนี้ฮะเป็นบ้านที่เราปรับปรุงแล้วนะครับเดี๋ยวจะ พาเข้าไปชมด้านในกันนะครับตัวนี้ ครับ โอเค เปิดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณในบ้านของเรานะครับ ที่เราปรับปรุงให้กับลูกค้านะครับผม ก็ เริ่มจากหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเรา ปรับปรุงให้ใหม่นะครับของเก่าคือจะไม่มีหลังคานะครับอันนี้เรา ทำหลังคาลงรถให้ทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ตกแต่งด้วยสวยงามแล้วก็พื้นหน้า บ้านนะครับนี่เราปรุงให้ใหม่เลยนะครับของเก่ามันจะเป็นพื้นดินนะฮะของของเราเข้ามาแล้วก็ปรับปรุงโดยการทำหลังคาลงรถเนาะแล้วก็ปูพื้นนะฮะ ครับรอบเลย ก็สามารถจอดรถได้มากกว่าสองคันนะครับตอนนี้แล้วก็ ต่อเติมไม่เต็มแล้วนะครับบริเวณโซนหน้าบ้านนะครับก็ หลังคาลงจอดรถปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ก็ด้านซ้ายมือก็จะมีพื้นที่นะครับสามารถเดินรอบบ้านได้ตรงนี้ ก็ระยะเว้นตรงนี้อยู่ประมาณสักเมตรห้าสิบนะครับเดินเข้าออกได้ นะครับ ก่อนนี้เป็นบริเวณโดยรอบของหน้าบ้านเรานะครับปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหมดนะครับของเก่าตรงนี้เป็นเป็นที่โล่งนะครับเราตกแต่งปรับปรุงใหม่กั้นห้องใหม่ให้กับลูกค้านะครับจากเดิมสองห้องนอน นะครับตอนนี้ทำเป็นหลังนี้ทำเป็นสามห้องนอนนะครับแล้วก็ ด้านหน้าบ้านเองก็ตกแต่งไว้สวยงามและใส่ของเก่าจะเป็นประตู ไม้เป็นไม้ทั้งหมดนะครับประตูหน้าต่างเป็นไม้ทั้งหมด นะครับแต่ ของเรานะครับก็มาปรับปรุงเปลี่ยนจากไม้เป็น กระจกอลูมิเนียมให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีเหล็กดัดให้ด้วยนะครับหน้าต่างนะครับผมแล้วก็มีตกแต่งเรื่องของบริเวณหน้าบ้านนะครับนะครับตามที่ทุกท่านได้เห็นนะแต่งบัว นะครับใส่กระจกบานกระทุ้งให้สองบานด้านหน้านะครับตรงนี้บริเวณนี้ด้านห้องหน้าด้านนี้สามารถที่จะเปิดออกมารับลมด้านนอกได้ นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับบ้านเรา หมู่บ้านปณิธานนะครับพื้นที่ห้าสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับก็อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างอีกหนึ่งด้าน ของตัวบ้านนะครับก็สามารถที่จะเดินทะลุไปด้านหลังทางด้านนู้นได้เลยแล้วเข้าทางหลังบ้านก็ได้นะครับเข้าทางหลังบ้านได้ นะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตค่อยๆแพนกล้องให้ ทุกท่านได้ได้ดูนะครับตัวนี้ อีกมุมนึงนะครับอันนี้เป็นมุมด้านในนะมองไปก็จะเห็นว่าเราบริเวณพื้นเนี่ยเราปูกระเบื้องให้เต็มนะครับตรงนี้กว้างระยะกว้างในความกว้างอยู่นั่นอยู่ประมาณเจ็ดเมตรคูณห้าเมตรได้เลยนะครับตัวนี้ ครับหลังคาก็ต่อเติมมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้รั้วรอบขอบชิดนะครับก็ก่อกำแพงขึ้นให้ด้านข้าง ให้กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแผนกล้องกลับนิดนึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แผนกล้องกลับมาแล้วเดี๋ยวพาชมอีกด้านเมื่อกี้มือน่าจะไปโดนกล้องนะฮะขอโทษที ครับโอเค ก็เดี๋ยวบริเวณนี้ให้ให้ดูบริเวณด้านข้างขวามืออีก ใหม่นะครับบริเวณขวามือตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านอีกด้านหนึ่งช่องกว้างตรงนี้อยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับสามารถเดินทะลุด้านหลังบ้านได้เข้าออกจากด้านหลังบ้านด้านนู้นนะครับแล้วก็บริเวณนี้เองอ่าโอเคอันนี้น่าจะเห็นชัดนะครับเมื่อกี้ ก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นะมือไปโดนกล้องนะครับ ก็บริเวณนี้จะเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านเรานะครับแผนเราปรับปรุงให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับแล้วก็ ลงรถปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้หน้าบ้านเองก็ นี่เลยครับปรับปรุง ให้ใหม่นะครับใส่กระจกเป็นบานกระทุ้งให้ตกแต่งลวดลายสวยงามเลยนะครับตัวนี้ นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับที่เราพาทุกท่านมาชมนะครับบ้านเดี่ยวขนาดห้าสิบตารางวานะครับหมู่บ้านปณิธาน ตำบลท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำครับหลังนี้สวยๆใหญ่ๆนะครับปรับปรุงเรียบร้อยนะครับ ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะผมจะแพนกล้องไปอีกด้านหน้านะครับจะเป็นบ้านดั้งเดิมนะครับเป็นลักษณะบ้านดั้งเดิม นะครับโดยรอบนะครับตัวนี้ ครับก็อันนี้เมื่อสักเมื่อกี้ที่ผมไปดูก็เป็นบ้านที่เราอันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็น ให้ให้ดูลักษณะบ้านที่เป็นบ้านดั้งเดิมของก่อนกับการปรับปรุงนะครับ ลูกค้าทุกท่านจะได้เห็นว่าก่อนปรับปรุงบ้านเป็นลักษณะไหนแล้วก็ หลังที่จะปรับปรุงแล้วเนี่ยฮะเราปรับปรุงบ้านให้แล้วเป็นบ้านลักษณะไหนนะครับก็ จะให้ออกมาให้ดูด้านหน้าอีกครั้งนึงครับก็อันนี้เป็นบริการบริเวณบรรยากาศภายบริเวณหน้าบ้านนะฮะบ้านบริเวณหน้าบ้านถนนกว้างหกเมตรนะครับรถสวน กันได้สบายนะครับไม่อาจนับสามารถเข้าออกก็ด้านในก็วิ่งเข้าไปก็จะมีบ้านอีกหลายร้อยประมาณหลักร้อยหลังคาเรือนนะครับอยู่ซ้ายฝานะครับตัวนี้ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ อ่านี่เป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับก็เดี๋ยวจะมีบ้านตรงนู้นอีกหนึ่งหลังนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมหลังนู้นสี่ห้องนอนนะครับหลังนู้นปรับปรุงเป็นสี่ห้องนอน โอเคก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็พาชม บ้านเดี่ยวนะครับปรับปรุงใหม่นะครับห้าสิบตารางวา ปรับปรุงจากสองห้องนอนนะครับเป็นสามห้องนอนนะครับผมจอดรถได้มากกว่าสองคันนะครับ ก็บริเวณหน้าบ้านนะครับเราเปลี่ยนที่บอกไปแล้วนะครับเราเปลี่ยนจากชุด อุปกรณ์โครงสร้างที่เป็นไม้ทั้งหมดเราเปลี่ยนออกหมดเลยนะครับก็ตอนนี้จะเป็น กระจกนะครับทั้งหมดทั้งหลังนะครับประตูหน้าต่างครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย ครับก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ภายในก็ ใหญ่มากนะครับกว้างด้วยนะครับกว้างขวางนะครับ โอเค อ่าวันนี้เข้ามาในตัวบ้านเรียบร้อยนะครับก็ เข้ามาจากประตูหน้าบ้านนะครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณโซนหน้าบ้านที่ มองไปตรงไปก็จะเป็นห้องโถงนะครับเนี่ยฮะแล้วก็มี ห้องโถง สองแถวนะครับเลี้ยวขวาไปหามุมนี้จะกว้างมากครับประมาณห้าเมตร ถึงหกเมตรได้เลยนะครับแล้วก็ห้องโถงเนี่ยใหญ่มากนะฮะ ห้องโถงใหญ่มากนะครับมีเราใส่กระจกให้เรียบร้อยนะครับมีเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะครับสองด้านนะปลอดภัยนะครับลูกค้า ที่ซื้อไปนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเข้ามาอยู่ก็ตอนนี้เราต่อเติมไว้ครบแล้วนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดเราทำให้หมดเลย ก็ พื้นนะครับให้เราให้ดูเราปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับเป็นไซส์กันเป็นกระเบื้องกระเทโต้ใหม่ทั้งหมดนะครับของเก่าจะเป็น พื้นปูนนะครับบ้านยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับเป็นกระเบื้องเก่า ครับของใหม่ก็คือเข้ามาจากพื้นเนี่ย เราปรับปรุงให้ใหม่หมดเลยปูเป็นแกรนิโต้ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือที่ทุกท่านเห็นเป็นประตูเนี่ยห้องเนี่ยของเก่าจะไม่มีนะครับ เราอันนี้เราปรับปรุงให้ใหม่เรากั้นห้องให้ใหม่ลูกค้าเพิ่มเป็นห้องหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวพามาชมห้องนอนห้องหน้าบ้านกันนะครับห้องใหญ่มากประมาณ นี่นะครับ พื้นปูให้ใหม่ทั้งหมดนะครับขาวสะอาดนะครับสวยเลยแล้วก็ ภายในห้องนี่เลยครับตามที่ เห็นเลยนะครับเรากั้นห้องให้ใหม่นะครับเพิ่มเติมห้องหน้าบ้านให้นะครับแล้วเราใส่กระจกบานกระทุ้งให้สองบานนะครับเพื่อให้บ้านดูโปร่งนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เปิดรับลมแล้วก็ ชมบรรยากาศด้านนอกได้เลยนะครับเป็นบานกระทุ้งนะครับสามารถเปิดปิดได้นะฮะตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใส่เหล็กดัดเข้านิดนึงก็สวยงามแล้วนะครับตัวนี้ โอเคอันนี้เป็นบริเวณห้องนอนนะครับห้องนอนห้องนี้ก็ขนาดสี่เมตรคูณสามเมตรนะห้องนอนไซส์ใหญ่ได้มาตรฐานนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมห้องนอนห้องที่สอง นะครับผมก็ห้องนอนที่สองจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับขออนุญาตนิดนึง โอเค โอเคนะครับอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองของตัวบ้านนะครับขนาดห้องนอนก็เป็นขนาดไซส์มาตรฐานนะครับ สามจุดห้า เมตร คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าบ้านที่อยู่ด้าน ตรง ลงอ่าประตูหน้าบ้านพอดีนะครับก็ จุดเด่นของห้องนอนนี้เองเนี่ยหนึ่งคือ สามารถที่มองเห็นวิวด้านนอกได้เลยสองคือมี หน้าต่างสองบานนะครับด้านนี้หนึ่งบานแล้วก็ด้านขวาหนึ่งบานมีเหล็กดัดมุ้งลวดให้ครบแล้วนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมเข้าอยู่นะครับปลอดภัยนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหลังนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมห้องต่อไปแล้วครับอยู่ข้างกันเป็นห้องนอนที่สามของตัวบ้าน โอเคออกมาแล้วนะฮะ ชมห้องนอนที่สามกันนะครับ โอเคห้องนอนห้องนี้จะอยู่ด้านกลางบ้านนะห้องนอนขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ก็เราปรับปรุงเปลี่ยน กระจกหน้าต่างที่เป็นชุดไม้นะเป็นอลูมิเนียมใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ห้องนอน ห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะมองทะลุด้านหลังบ้านได้นะครับตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้เปิดไฟถ้าเปิดไฟก็จะเห็นบริเวณด้านหลังที่เป็น ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับเป็นห้องครัวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมพร้อมๆกันนะครับ อ่าครับผมให้ดูบริเวณนะฮะภายในบ้านอีกทีนึงนะครับใหญ่มากนะครับภายในเราทาโทนสีขาวทั้งหมดนะครับให้บ้านดูเย็นแล้วก็ สะอาดตานะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ ใหญ่ๆนะครับสวยๆไปเลยนะครับ โอเคบริเวณในตัวบ้านนะครับโซนห้องนอนแล้วก็ห้องโถงนะจะมีห้องน้ำให้ ในตัวบ้านให้หนึ่งห้องนะคือห้องนี้ด้านนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ โอเคอันนี้เป็นห้องนอนของห้องน้ำของตัวบ้านด้านในนะครับห้องหนึ่งห้องน้ำนะครับในนี้เดี๋ยวจะมีด้านหลังอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ ครับผมก็เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องผนัง ให้ใหม่นะชนฝ้าเลยนะครับแล้วก็นี่แหละครับ บ้านสไตล์เรา ก็จะมีฝักบัวอาบน้ำให้นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องลายตัดให้สวยงามเลยนะครับเพื่อ ความสวยงามของตัวบ้านนะครับตัวนี้อุปกรณ์ก็มีกระจกนะครับมี ฝักบัวอาบน้ำเรียบร้อยนะมีสุขภัณฑ์นะครับอุปกรณ์ในห้องน้ำที่จำเป็นก็ ครบนะครับระบบไฟเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหลังนะครับสังเกตว่าจะไม่มีโคมไฟนะฮะไม่มีโคมไฟห้อยลงมาครับเราใส่เป็น ไฟ แอล อี ดี ขนาดหกนิ้วให้ทั้งหลังนะครับตัวนี้ห้องโถงเองมีอยู่ประมาณ หกดวงนะครับบริเวณนี้ก็จะเวลาเปิดก็จะสว่างมากนะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ข้อมูลดีๆด้วยนะครับบ้านเดี่ยว ห้าสิบตารางวานะครับผม ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะพา ไปชม สวัสดีนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ตอนนี้จะพามาชมอีกหนึ่งโซนของตัวบ้านนะครับเป็น เป็นโซนด้านบริเวณด้านหลังบ้านนะครับบริเวณนี้เองก็จะประกอบด้วยสองส่วนคือห้องครัวนะครับที่เราทำไว้ให้ที่ลูกค้าเห็นนี้นะครับแล้วก็ จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเปิดประตูออกด้านหลังบ้านได้เลยตรงนู้นนะฮะเราทำประตูไว้ให้ด้วยนะครับปรับปรุงให้นะครับ ด้านหลังเองนะครับก็ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยนะครับทำเคาน์เตอร์ให้กับลูกค้านะครับเคาน์เตอร์กว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็ ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยนะครับทำตู้ เก็บของให้ครบนะครับซิงค์ล้างจานหนึ่งชุดแล้วก็ มีกระจกระบายอากาศรับแสงด้านหน้าบ้านด้านข้างบ้านในสองบานนะครับมีเหล็กดัด มุ้งลวดให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ สามารถที่จะเปิดรับลมแล้วก็มองเห็นวิวบรรยากาศด้านนอกได้เลยนะครับถ้าเห็นเรื่อยๆก็จะเป็นด้านหลังจะเป็น สวนยางกับสวน อ้อยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณของในห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้ความลึกตรงนี้อยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับแล้วความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังบ้านนะครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่อีกหนึ่ง ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมกัน อ่าเปิดไปเรียบร้อยนะครับลองชมห้องน้ำผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชม พร้อมๆกันเลยโอเค อ่าเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้ขนาดอยู่ที่มาสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบเลยนะครับเหมือนห้องนอนเลยครับตัวนี้ โอเคสวยงามนะครับ ก็มีปรับปรุงใหม่นะครับของเก่าจะเป็น อ่าชักโครกรุ่นเก่าหมดเลยนะครับเป็นชักโครกอ่าแบบนั่งนะครับ แล้วก็พื้นกระเบื้องไม่ได้ปูนะของอ่าของเราปรับปรุงใหม่ ทั้งหมดนะครับปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับมีอุปกรณ์กระจก ล้างหน้ามีราวแขวนผ้านะครับแล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำให้ปูกระเบื้องให้ ชนผนังเลยนะครับสวยงามเลยแล้วก็นี่แหละครับเราใส่กระจก เป็นกระจก temper นะครับกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งให้ด้วยนะครับเวลา อาบน้ำนะครับน้ำก็จะไม่กระเซ็นเข้ามาในโซน ที่เป็นโซนที่เราใช้ห้องน้ำนะครับก็จะทำให้ ตัวห้องและก็พื้นนะครับเปียกเป็นโซนนะครับไม่ไม่ไม่ปนกันนะครับตัวนี้ สะดวกเลยทีเดียวนะครับห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำห้องครัวนะครับเราต่อเติมปรับปรุงให้ครบแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณด้านหลังบ้านนะครับประตูด้านนี้ที่ติดกล้องควรสามารถเปิดออกนะครับไปสู่ด้านหลังบ้านได้เลยเดี๋ยวไปชมหลังบ้านกันนะครับบรรยากาศดีมาก โอเค ครับพอเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ย อ่าฮะก็จะพบกับธรรมชาติทันทีเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสวนยางสวนยูคานะครับตัวนี้นะฮะ โอเค ตัวบ้านเรานะครับสามารถเดินรอบบ้านได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินอ้อมออกไปด้านหลังบ้านเนาะ โอเคอันนี้เราอยู่ด้านหลังบ้านนะครับเมื่อสักครู่เราอยู่ด้านหน้าบ้านมองมาก็จะเห็นจุดนี้เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมจะผมพาทุกท่านไปชม บริเวณหน้าหน้าบ้านนะครับ เดินสบายๆนะครับระยะกว้างอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับช่องนี้ นะครับด้านข้างเราก็เห็นไหมเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับครบเรียบร้อยบริเวณหน้าบ้านเอง เมื่อเดินออกมาก็จะครบนะครับโปร่งโล่งสบายนะมองไปเห็นเพื่อนบ้านแล้วก็บริเวณหน้าบ้านกว้างมากนะครับลงรถจอดรถได้มากกว่าสองคันนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับตกแต่งไว้สวยงามเลยหลังคาลงรถพร้อมเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้พาชมบ้านเดี่ยวนะครับหมู่บ้านปณิธานห้าสิบตารางวา ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ก็บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับไม่ใช่ระยองนะฮะอันนี้อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับก็ ที่หมู่บ้านปณิธานเรา รับบ้านมาเรียนเวทประมาณสองหลังนะครับก็อันนี้เป็นหลังแรกที่ พาทุกท่านได้ชมนะครับก็เดี๋ยว ผมก็จะพาไปชมอีกหลังนึงต่อไปแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้นะครับก็จะดูอยู่ที่บ้านหลังแรกนี้ก่อนก็ หมู่บ้านท่าเกษมหมู่บ้านปณิธานนะครับตำบลท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับห้าสิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ราคาไม่แพงนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับข้อมูลดีๆนะให้กับผู้ที่สนใจนะครับผม ขอบคุณ อย่างมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว โอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวอีกหลังนึงนะครับก็เดี๋ยว ติดตามชม ไลฟ์ต่อไปนะครับก็ยังไงขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีนะครับ